kawaต ngatusangsa e mesang kangs <laughs> menyang pakkawasakahhe wihara gitsa kuទ pafata ti ti อันตาสัตว์ดุลาสปุริสเจ้าทั้งหลายพุ่งมีความปารถนาหายังสุขสามปะการ มีเนรพันเป็นที่แล้วจงตั้งโสตาปัสสัตแก้วหูทั้งสองคอยห้องหับฟังเอายังลดสัธรรมเทสนาอันมีเสวาสลากาลาวิสาสูตรแห่งองค์สมเด็จผรสสัมภาสัมพุทธเจ้า หาจังได้เทศนาไปภายนาวาเอกังสบายังยังมีในกาลรั้หนึ่งพระพุทธเจ้าก็สาธิตสำลันอยู่เหนือจอมขิดสกุมไกลกรุงรัชกาามหานครประมาณว่าได้หา้อยสวขาธนูก็มีแ้ง เตนะโคปนะสมเยนาในกาลาเมื่อนั้นพระอนุเทระเจ้าผู้มีอายุพุทธออปถาเกิดเป็นพญาเทโรคาบอนสบายเป็นทุกขเวทนาลำบากยิ่งนักหนามีความเจ็บปวดจนยิ่งบ่อาจจะทนอยู่ใด้ในกาลาข้างนั้นพาะพุทธ่เจ้าก็เสด็จไปเยี่มยามประทับนั่ง ทึ้งอาสนา,าทิพระอนุนเทระเจา้าปุไว้ดีแลว้วเทียงตัดถามพระอนุนว่าอนันธาดุราอนุนสภาวาหาพญาตบดไดก็ยังมีแกทานอันสลืม พระอนุนขาบทุนวาพันเตภะควาขาไวพาทรัพย์พญูเจา้าอันวาพญาเิโรคาอมออ่พได้เสียมภายหายไปจากภูคาเลระพ,พุทธเจ้าจิงกาวาอนันธาตุลาอนุนท่านจงสุดเหียนเอาอยัางสลากาลาวิสาสูตรดวงนี้จดจำไว้ให้มันจำเลื่อนภาวนายอยู่ใจใจ อย่าให้คาอย่าให้ขาดสายเถินก็จังเป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ทานมากนักแล้วแม้นว่าพ้ยไัยอันตรายต่างๆเป็นตนว่าพญาที่โรคาและไัยอันสะดุงตกใจยันกวนาัหัวพ่องสยองเก่าเสียนคนลุกอันใดก็ดีก็จะลังหับดับหายไปด้วยเตสาอนุภาพแห่งสาง กาลาวิสาสูตรดวงประเสริฐนิลเอนันธาตุลาอนุนันวาพพุทธเจ้าทั้งลายอันมีพระวิปัสสีพุทธเจ้าเป็นเข้าจนราบเถึงเทาพรักันสปามพุทธเจ้าร่วมทั้งเทวมพะตถาคตาในกาลาบดีก้ก็หางเทศนายังคาถาสละกาลาวิสาสูตร นี้ทุกพระองค์สืบมาเพื่อให้เป็นหิตานุฮิตาประโยชน์และความสุขแก่ปณสัตว์ทั้งหลายทั้งในสัตว์นีและสนา โดลาอนุนผู้ใดจะเลื่อนทำสิวาสลากาลาวิสาสูตรนั้นมีภคทถสสิวาันราังเต่าไปนิวามโดทุลาอุดุลาปันทุลามาทุลาตันทุลาปุภา,าลกลนานาจเรนาโสโการังกาลิตเสตียง na angeso kalang kari sati na utang so sati na wanti na sisaja na so karang kari sati na na so kari sati na lopena so sati na panjati so sati na tatam sandasa ngkatang pawin sati na patasandasa ngrekang katta Pawisin di na suka sandasa ngkatang, pawisin di na janggu sandasa ngrekang katang, pawisin di na sota sandasa ngkatang, pawisin di na kanam sandasa ngrekang katang, pawisin di na siuha sandasa พระวิสศรีนับวังคาสันตะกังรักังคตังพวิสศรีตัณฑาอุตตรังนลาพิสติวัดที่หนึ่งกุฏิญาระขันญาอวิหิงญญาสุวิหัญาติโยอุตตรังนลาพิสติวัดที่สองอาหังโมสิโกวิโมจิตุงสัพพสัมปติปาปุณิงสุวรรณารตสีเวทาริยังพโหตานังสภ Saphehewan sapati dewi yang wangti sam ahang musikong vibhajhe sapasam patipa purnisuhana rasate setang yang saphehewan sapati piri yang wangti ฮาธาอันนี้เสวาสาลากาลาวิสาสตรแลอนันทาดุลาอนุนภุคลาผู้ใดได้ศึกษาหัาเพียนก็ดีได้เขียนเอาไว้สักการะผู้สางก็ดีได้ฟังทานผู้อื่นเทศนาก็ดีได้สวดมุนต์ภาวนา ได้สูญสาท้าหญ่หยุดแต่ให้บทใดบทถึงโดยได้ไหวนมเขาโลกแต่พ่ออมไตวานก็ดีอันว่าบุคคลาภูนาลก็จังได้ภลาอนิสงหลายบออาจจังรับใดแลกก็จะผนจากไพ่สามสิบประการเก่าวคืออ่าบอหอนตายโดยจดหายและสัตว์ป่าโตสวสากาขนองเป็นตนว่าสังหายบาหายหัวหายควยหายขี้เข็บแม งอนเยืองู้เสือมีเหมืออหายแล้ว่อหอนตายย้อนหอกดาบไม่คอนก้อนดินนาไม่พืนไฟและอาจยาเส้นหน้าเท้าปัญญาทั้งหลายและบพอหอนตายย้อนผุดผีปีศาจมีผีเสือพวกมีผีเสือนามักคาไปกินแล้วบอหอนตายย้อนนำไฟลมอันใดอันหนึ่งแล้วพอหอนตายย้อนปัญญาติโรคาอันหายอันนี้ก่อนย้อนดู ไวเตสะอนุภาพแห่งสาลากาลวิสาสูตรงประเสริดดิเลอนันธาดุราอนุนสวัสาาภุคลาภูนอลายิงายผูกในปัญนาความเจริญุงเฮืองในบานเถือนแล้วจงแจงเียงสักการาภูซามข้าทาอันนี้โดยสิ่งมิตนว่าเขาเพื่อกข่าสารประตูปาทิบดำมันเทีย และข่าวดอกไม้ ทานทาโรนสาของหอมต้นกล้วยต้นอ้อยสอน้ยและทุงใสเมียงห่าเมียงมากเวียยผ้าเมียเวียหมาและผู้วันถูกรื่องผูกเหล่านี้เป็นต้นแล้วจริงในีมุ่นเอาย่งผ่าสังขเจ้าตนทะลงศีลาที่คุณมาเทศนาทำนวงประเสริฐนี้ให้ตั้งใจฟังโดยความเคารพอ่อนน้อมตั้งแใจ่าวตนจนถึงปลายให้แล้วพลเร วันดังนั name, ้นผูกาลาผูนั้นก็จะพุนจากพญาเทโรค่าอันเกิดจากเจ็บตาเจ็บหูเจ็บหัวเจ็บดังเจ็บปากเจ็บมือเจ็บแขนเจ็บหลังเจ็บแมวเจ็บแข้งเจ็บขาและเจ็บกายยาเดือตนโตทั้งมวลและสัพพะทุกเดือดทอนทั้งหลายอันใดอันหนึ่งก็อจะหางหายไปเสียอันแลยดเทศะอนุภาพแห่งพระคาถาสลาการามิ สาสุดแห่งพระพุทธเจ้าหากมาปกปากหัางสายถกเมื่อถูกยามเลอนันทาดุลาอนุน บุคลาวบัวดามากอยาไทยอยากรังมีเป็นดีมีทรัพย์สมบัติตเขาของเงินคำแก้วแหวนเสียผ้าอาพรเขาเบื่อเข,เขาสารสร้างมากหัวควายดังนันก็ดีแล้วมาใครอยากพ้นจะขอเขียนอุบาทวินาศจังให้แล้วพ้นจะกขาเสือชัดต,ตัวทั้งมวลก่อจงนิพน์เอาพาะสังฆเจ้าตนทระลงศีลาบ,บลสุ มาสูตรเทศนายังสลาการาวิสาสูตรอันนี้ไปสังหอมสวยเหลือคือว่าสืบสัตาบานสตตาเมืองสตายาวสตาเฮือนสตาเฮือนคําเขาเปลือกเขาสารให้นาสตตาตรงเบี้ยสตตาสัตว์และคนหญิงคนชายสตตาเวียง้อยเวียงใหญ่สตาวัดวาอาหามทั้งหลายก็จะวุฒิเำรนหงเหืองมากนักหลา แล้วเครื่องผูกของฟังเงินคำววายและยิ่งใส่ทั้งหลายพวกนั้นก็บฮอดมีคำทมานานขัดใจอย่างใดแล้วจากพระกอบเป็นด้วยรามยศสัรลเสริญและความสุขในอิริยาบถทั้งสี่คือยินอย่างนั่งโนอนมีความสุขถุกเมื่อเป็นดังเล่าเทียมตนไปนั่นแล้พร้อมทั้งเจริญด้วยพรสีประการคืออายุวันนานสุขาราลเมะอน เมื่อนังเมื่อลูกเมื่อเที่ยวไปมาก็เป็นสุขหาความทุกข์บ่ได้ก่อยยอนอนุภาพแห่งสลากาลาวิสะสูตรสวยป้องกันรักษาคุ้มครอง ยังบูงขลาพุวนันตลอดการทุกงเมื่อแล้งจาระโรมหาลาสาอันว่าเท้ามหาลาทั้งเสีมีเท้าทัตาลัทธาอันเป็นเจ้าแห่งคันทพาทั้งหลายบอภูหักสายยังเทียบรูรพาก็ดีท้าวิรุณละหกอันเป็นโกแห่งกุมพันทั้งหลายบูหักสายยังเทียทั้งกินก็ดีท้าวิรุปคาอันเป็น เจ้าแห่งนาคทั้งหลายผู้หังสายังถิดปะสิมาห้าู้เวลาอันเป็นเจ้าแห่งแห่งทั้งหลายผู้หังสายังถิดอดุดรก็ดีและพรมไปด้วยบริวารของโตนลกบฮอนมีใจสาโหดอยาบสามกมกใคยกระทำโทษสังแก่ปานาสัต์ทั้งหลายไม,ม่มีปริัทสีจำพวกคือว่าพิคุพิคุนีอุปาสปสอุปาสิกาผู้ไดฟัง และได้เขียนไว้สักการุบูชาได้สวนภาวนายัางคาถาสาลารคลาวิสาสูตรดวงนี้โดยคารบอนนอมยอมเป็นทีิจังที่เพึงแก่เวไนยศาสทางลายได้แต่แลดังนั้นพระาพุทธทเจ้าจึงได้ตัดเทสนาสาลากคลาราวิสาสูตรดวงประเสริญนี้ไว้เพื่อปกป้องคุ้มครองหัก ยังพุทธบริษัทบ่ให้เกิดความลำบากกายและใจแห่ประสบแต่ความสุขความเจริญตราบเท่าถึงอายุไขพุนเสลงมปาพุทธเจ้าตนมีพามหาการุณาทิคุณก็ได้เทศนายั่งสลากลาวิชาสูตรดวงประเสริฐนี้ให้แก่ผู้เป็นเจ้านับว่าอนุทาเทราได้สะดา แล้วเฮียนเอายังทำดวงประเสริฐนี่แล้วดูลวดบังเกิดมีใจสุ่มเสื้อยินดีมายิ่งนางหาอ่านว่าพะญาธิโรคาต่างๆก่อนลังนำดำหายไปบ่เสียงบ่หลอจักอันนั่นแลวเอสนาปริโโสเนในเมื่อพระสัพพนยิยเจ้าสำแดงในอังทมิกรทาสากาลวิสาสุ จบลงแล้วเทวามนุษย์จาส่วนวามนุษย์และเทวดาทั้งหลายเป็นอันมากกับทั้งบริษัททั้งเสียงอ้อมทั้งพญาอินพญาพุ่มพญายุมมาราและเท่าจะตุโลกบาลทั้งสีได้มีความผิดิียินดีเหลื่อมใสเป็นอนมากบางพวกได้ถือเอาภะรตนาตรัยเป็นที่พึ่งบางพวก ได้ถึงธรรมวิเศษทั้งกิเลตันหาบางพวกได้ถึงโสดาสกิทธาคาอนาคาและอารหันตามตามบุญญาสมภารที่ตนได้อกุมานันแลนิทิตาก็เสด็จบรบวนพวนทานี้กันแล